ง่ายๆนะครับ ปกติถ้าช่างทั่วไปเขาจะไม่ถอดท่อไอเสีย แต่ว่าเพื่อประกอบตอนที่ผมประกอบมันจะได้ง่ายนะครับ เพราะว่าสปริงแกนสตาร์ทเนี่ยมันหักนะครับ เราก็ต้องถอดท่อไอเสียออกแล้วถอดพักเท้าจะได้ง่าย เวลาเราประกอบนะครับ อันนี้เราก็ทำความสะอาดด้านบนนะครับ แล้วก็รุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็นหัวแฉกนี้ นะครับ มันจะเป็นหัวแฉกนี้ เพราะฉะนั้น เราต้องกระแทกให้เขาก่อนนะครับ กระแทกน็อต นะครับ กระแทกน็อตให้เขาก่อน นะครับ ค่อยค่อยใช้ ค่อยใช้อ่าไขควงตอกนะครับ อ่า ให้เขาสะเทือนสะเทือนก่อนจะได้ง่าย นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาดูดอกดอกที่เราจะใช้นะครับ ถ้าอย่างเงี้ย มันเต็มไหม แล้วก็ลองดูหัวอีกหัวหนึ่งนะครับ สำคัญคือเราต้องเลือกตัวนี้ให้ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นหัวที่ถูกต้องก็คือหัวนี้นะครับ เมื่อกี้เราสะเทือนไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เรามาใช้ Impact หรือไขควงกระแทกตอกนะครับ ตัวนี้มันจะมีคำว่า L กับ R นะเราจะต้องขันมาทางซ้าย มีสัญลักษณ์ตรงนี้เห็นไหมครับ มันบิดได้ เนี่ยบิดได้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้อย่างนี้ ที่จริงเวลาตอก ตอนที่ตอกเนี่ยไม่ต้องบิดก็ได้ แต่ว่า สูตรผมเนี่ยจะต้องบิดเขาช่วยนะครับ บิดช่วยหน่อยนะฮะ เนี่ยออกแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่วิธีการใช้ Impact โอเค แล้วก็หมุนออกนะครับบิดบิดออก ใช้ครีม อ่ะ อ่ะ ดึงทางออก แล้วก็มีแหวนหนึ่งตัว อ่ามีแหวนหนึ่งตัว แหวนรอง แล้วก็ กระทุ้งออก อันนี้เราจะเห็นว่าตรงบ่ามันเห็นไหมมันจะมีบ่าบ่าด้าน ด้านเป็นบากไว้กับดาด้านเรียบด้านเรียบเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ อยู่ด้านในประชิดตัวนี้ ตัวบ่า จะต้องออกมาข้างนอก เนี่ย ประมาณนี้นะ เนี่ยแบบเนี้ยมันจะอยู่ข้างในอย่างนี้ นะครับ ตัวเรียบอยู่ข้างในตัวที่มีบากอยู่ข้างนอก เนี่ย อันนี้มันหัก เรามาดูตัวใหม่ ดูตัวใหม่ ไอการการน้ำมันอยู่ไหนการน้ำมันให้อาจารย์หน่อยเร็วอยู่ข้างหลังอ่ะ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามา ชโลมแกนเขาหน่อย
อืม อันนี้ก็คือให้มีตำแหน่งล็อกไหมมีรูเนี่ย มีรูนี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่รูสปริงเนี่ย
ถ่ายไปตรงรูสปริงเห็นไหม
นี่นี่
ถ่ายไปใกล้ๆจะใช้ถ่ายไปใกล้ๆซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย
นี่รู รูนี่รูนี่นะนี่ เออ
จะมีรูอยู่ตรง
เห็นเห็นร่องไหมร่องสปริง
อ่ะหัวหน้าตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับอ่าเนี่ยเนี่ย
อ่าเนี่ยร่องสปริง
มีร่องสปริงอยู่
กับไอ้ตัวนี้ร่องนี้
เนี่ยเนี่ยร่องนี้เนาะหัวหน้าเนาะ
อ่าอ่าครับ
อ่าแล้วก็
บิดแล้วก็บิดมาอย่างนี้เลยให้ให้เดือยอยู่ล่างสุด
บิดมาอย่างนี้ เดือยอยู่ล่างสุด
เออให้เดือยมามาอยู่ฝั่งนี้
อ่า
นี่นี่เกาะนี้ครับเดือยอยู่เกาะนี้ เกาะนี้อ่า
เดือยตรงนี้นะครับเนี่ยตัวตัวนี้นะหัวหน้า
อ่า ใช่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 
ตัวตัว อ่าตัวตัวนี้เนาะนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ใช่ อ่าอ่าใช่ใช่ต
เนี่ยัตัวนี้อ่า
วนี้มันต้องมันต้องอยู่ด้านล่าง
ด้านล่างที่มาเกาะอย่างนี้เนาะหัวหน้าเนาะนี่นี่ลักษณะเกาะอย่างนี้อ่ะ
ครับครับครับ แมน
ซูมเข้ามาดู ซูมมาดูเอาใกล้ๆมาขยับมาหน่อยชัดชัยขยับมาหน่อย
อ่ะ
จะเป็นสื่อการสอนอ่ะเนี่ยตัวนี้ อย่างนี้เนาะหัวหน้าเนาะมาเกาะอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยเกาะลักษณะการเกาะเขาอย่างนี้แต่ว่าตัวร่องตัวนี้มันจะมาเกาะด้านบนตัวนี้เนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ เออ เออ อ่าเกาะรองสปริงใช่เกาะรองสปริง
อ่าร่องสปริงตรงนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวให้หัวหน้าใส่ให้ดูอ่ะซูมให้หัวหน้าหน่อย
อืม อ่าโอเคนะใส่เข้าไปปั๊บ ล็อกนี้
ไม่มี mark เนาะหัวหน้าเนาะ
ไม่มีไม่มีครับ
ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลย เนี่ยเรียบร้อยเสร็จแล้วก็บิดบิดมันจะล็อกมันจะล็อกตัว
อ่าเรียบร้อย บิด
มันจะมาเตะไอ้ตัวนั้นพอดี
อ๋อให้มันมาเตะเลย
ปั๊บ ใช่ครับมาเตะเลยเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็ปิดฝาเลย
อ่า
อันนี้ก็คือให้มีตำแหน่งล็อกไหมมีรูเนี่ย มีรูนี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่รูสปริงเนี่ย
ถ่ายไปตรงรูสปริงเห็นไหม
นี่นี่
ถ่ายไปใกล้ๆจะใช้ถ่ายไปใกล้ๆซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย
นี่รู รูนี่รูนี่นะนี่ เออ
จะมีรูอยู่ตรง
เห็นเห็นร่องไหมร่องสปริง
อ่ะหัวหน้าตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับอ่าเนี่ยเนี่ย
อ่าเนี่ยร่องสปริง
มีร่องสปริงอยู่
กับไอ้ตัวนี้ร่องนี้
เนี่ยเนี่ยร่องนี้เนาะหัวหน้าเนาะ
อ่าอ่าครับ
อ่าแล้วก็
บิดแล้วก็บิดมาอย่างนี้เลยให้ให้เดือยอยู่ล่างสุด
บิดมาอย่างนี้ เดือยอยู่ล่างสุด
เออให้เดือยมามาอยู่ฝั่งนี้
อ่า
นี่นี่เกาะนี้ครับเดือยอยู่เกาะนี้ เกาะนี้อ่า
เดือยตรงนี้นะครับเนี่ยตัวตัวนี้นะหัวหน้า
อ่า ใช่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 
ตัวตัว อ่าตัวตัวนี้เนาะนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ใช่ อ่าอ่าใช่ใช่ต
เนี่ยัตัวนี้อ่า
วนี้มันต้องมันต้องอยู่ด้านล่าง
ด้านล่างที่มาเกาะอย่างนี้เนาะหัวหน้าเนาะนี่นี่ลักษณะเกาะอย่างนี้อ่ะ
ครับครับครับ แมน
ซูมเข้ามาดู ซูมมาดูเอาใกล้ๆมาขยับมาหน่อยชัดชัยขยับมาหน่อย
อ่ะ
จะเป็นสื่อการสอนอ่ะเนี่ยตัวนี้ อย่างนี้เนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ
มาเกาะอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยเกาะลักษณะการเกาะเขาอย่างนี้แต่ว่าตัวร่องตัวนี้มันจะมาเกาะด้านบนตัวนี้เนาะหัวหน้าเนาะ
เออ เออ อ่าเกาะรองสปริงใช่เกาะรองสปริง
อ่าร่องสปริงตรงนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวให้หัวหน้าใส่ให้ดูอ่ะซูมให้หัวหน้าหน่อย
อืม อ่าโอเคนะใส่เข้าไปปั๊บ ล็อกนี้
ไม่มี mark เนาะหัวหน้าเนาะ
ไม่มีไม่มีครับ
ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลย เนี่ยเรียบร้อยเสร็จแล้วก็บิดบิดมันจะล็อกมันจะล็อกตัว
อ่าเรียบร้อย บิด
มันจะมาเตะไอ้ตัวนั้นพอดี
อ๋อให้มันมาเตะเลย
ปั๊บ ใช่ครับเตะเลยเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็ปิดฝาเลย
อ่า เราก็ใส่ตรงนี้เนาะหัวหน้าเนาะ
ครับแล้วก็สปริงเลย
อ่านี่จะมีหมดตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็ร่องข้างบนเอาลงเอากล้องลงข้างล่าง จะมีร่องตรงนี้นะครับใส่ โอเคแล้วขั้นตอนต่อไป
ต่อไปก็ใส่สปริงนะครับ
สปริงอ่าเอาดูหัวหน้าใส่สปริงให้ดู
ใส่สปริงแล้วก็เลื่อยเสียบในรูนี่ก่อนจะมีรูอยู่
จะมีรูด้านข้างนะครับแล้วก็มาค้ำตัวนี้เนาะหัวหน้าเนาะ
เออใช่ เห็นรูโผล่ไหมยัง
อ่า รูอยู่ข้างๆ
อ๋อหลุดหลุดไปยังวะเนี่ย ไม่น่าจะหลุด
ใส่น้ำมันเครื่องหรือยัง
โอเคไม่หลุดหรอก
มันหลุดมันถ้ามันหลุดมันจะเป็นยังไงครับหัวหน้า
มันมันก็จะดันไม่เข้า
อ๋อ
เออมันมันจะประกอบไม่เข้าเลยมันจะออกมาฝั่งนี้
อืม ผู้เชี่ยวชาญด้าน จักรยานยนต์นะครับนี่วันนี้หัวหน้าผมเอง รุ่นเก่านี้ทำยากกว่ารุ่นใหม่เนาะหัวหน้า
ใช่ อ่ะ งามมาเข้านี่เลย
ได้ เดี๋ยวเอาเอาแบบนี้ดีกว่าหัวหน้าเดี๋ยวผมผมไม่ถนัดแบบนี้เดี๋ยวผมเอาใส่รูก่อน
เออ ครับ เออใส่รูก่อนก็ได้ นี่รูรูอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ปิดฝา ปิดฝานี่เลยครับ เออ นั่นแหละ
นี่นะครับที่เกาะตรงนี้
เออที่เกาะ
นะครับดันให้เขาให้สุด แล้วก็เอานี้ดันให้เขาสุดนะครับแล้วก็ฝาครอบ
อืมนี่แล้วปิดฝา
อันนี้มันจะมีหน้าที่ป้องกันใช่ไหมครับหัวหน้าป้องกัน
ใช่ป้องกันสปริงหลุด
อ่าป้องกันสปริงหลุด
เออแล้วก็ใส่กิ๊บล็อก
ล็อก
นั่นแหละ ครับ
นี่มันจะมีร่องตรงนี้อ่ะอ่าถ่ายมาเห็นไหมครับมันจะมีร่องกิ๊บตรงนี้นะครับโอเค
เออ ล็อกแล้วในคาสตาร์เก่ามัน
อ่าหัวหน้าทดสอบให้หน่อยครับ ก็คือวิธีการเช็คเนาะหัวหน้าเราก็คันสตาร์ทมา
ใช่มันล็อกแล้วเนี่ย เออ
ถ้ามันไม่ไม่เข้ามันจะเป็นยังไงครับหัวหน้า
ถ้าถ้ามันไม่ถ้าถ้าเดือยมันหลุดเนี่ย ถ้าเดือยตัวนี้มันหลุด มันก็จะตัวนี้ก็จะวนอีกรอบหนึ่งเลย
อ๋อหมุนไปเลยหมุนย้อนไปเลย
มันจะ เออมันมันจะขยะมันจะเด้งออกมาข้างนอก
เออ
ครับ
อันนี้ได้เนาะหัวหน้าเนาะ
เออได้
โอเค
เดี๋ยวฝามันก็จะล็อกปิดอีกทีหนึ่ง อ่าฝามันก็จะปิดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ตัวที่เป็นร่องนี้ใช่ไหมหัวหน้า
แมน นี่ลงนี่ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อร่องตรงนี้
เออมันก็จะบังคับ
อ๋อ
อีกทีหนึ่ง
กดไปอีกทีหนึ่ง
กดอีกทีหนึ่ง
โอเค
อืม